สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทำบุญจ้ะ มาทำบุญให้พ่อให้แม่เพื่อนนะคะ เห็นไหมคะมีตู้ปันสุขค่ะ จะได้ได้แกงได้กับข้าวทุกวันนะคะ เพื่อนๆที่นี่จ้ะ นี่หวานเอานมมาค่ะนะหวานเอานมแลคตาซอยมา หกแพ็คจ้ะ รอพระอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเพื่อนๆนะคะ มันจะมีตู้ปันสุขจะทำให้ ทำแจกชาวบ้านทุกคนเลยจ้ะ อืมเดี๋ยวรอรอพระอาจารย์แป๊บจ้ะ ส่งบุญให้พ่อให้แม่นะคะ ส่งบุญกับ พระอาจารย์ให้พ่อให้แม่ค่ะ พ่อ คำพาแม่ ก็ มารับนมและผลไม้นะคะ อืม อืม ไม่ได้เอาขากล้องมาจ้ะ นี่นะคะอืม พระอาจารย์ก็ อนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะส่งบุญไปให้พ่อให้แม่อยู่บนฟ้านะคะ อืม มีตู้ปันสุขจ้ะที่วัดนะคะ นี่ วัดสำโรงนะคะ นี่คือวัดวัดสำโรงจ้า นี่แหละรับพรด้วยกันนะคะ อืม
ชนไปก็ได้ไม่ต้องชนไปชนไป นั่งฟัง
ฮะ
นั่งฟัง
นั่งข้างบนครับ
อ๋อ
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ฟังฟัง
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต
หยาดน้ำค่ะ
ภวัตวันตลายโยสุขีทีกายุโกภวสัพพีติโย
พ่อคำ พ่อคำพง
วิวัชชันโตสัพพโลโค
แม่ค ปอน นาว
วินัส
โน
ตุมาเต
ภาพ
ภวัตวันตลายโย
มารับนมมารับอ่า
สุขีที
มังคุดกับ
คายุโก
หวานนะจ้า
ภวสัพพิติโย
มาทำบุญให้พ่อให้แม่จ้า
วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตลายโย
รับนะคะหยาดน้ำให้พ่อ แล้วก็แม่ นะคะ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
อืม
ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวา สัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา
พ่อคำปองแม่
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
คำปอน มารับนมนะคะแล้วก็ผลไม้ค่ะมังคุดค่ะ
ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธา โสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ หนูไม่ได้เอาซองมาหนูก็มีปัจจัยถวายปู่เล็กๆน้อยๆค่ะ
เดี๋ยวไปทำไปไปซื้อน้ำไฟก็ได้
อือฮึ เสร็จแล้วนะคะ อือฮึ อือ เขาจะแบ่งมาตู้ปันสุขจากเพื่อนๆจ้าเห็นไหมคะ แม่ลุงเขาจะแบ่งมาตู้ปันสุขเลยเห็นไหม อืม เห็นไหมคะ ตู้ปันสุขจ้าเห็นไหมคะ อืม สวัสดีค่ะไอ้ไข่นะคะสวัสดีค่ะ เนี่ย มาทำบุญด้วยกันมันก็มีความสุขกายสุขใจเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะ <laughs> อ่านเอามาถวายยี่สิบกล่องจ้ะหกแพ็คจ้ะ เขาจะแยกไว้สามกล่องจ้ะให้พระ ให้พระอาจารย์แล้วก็จะเอามาไว้ตู้ปันสุข เขาจะแบ่งมาเลยจ้ะ ปัจจัยเขาก็จะเอามาตู้ปันสุขหมดเลยจ้ะ พระจะ พระอาจารย์จะไม่รับอ่าปัจจัยนะคะพระอาจารย์เอามาตู้ปันสุขหมดเลยจ้ะ <coughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ผ่านมาทำบุญจ้าเพื่อนๆจ้า มาทำบุญให้พ่อให้แม่ ให้พ่อให้แม่เพื่อนหวานนี่ละจ้ะ ขอบคุณกำลังทรัพย์ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้กันนะคะ นะคะปู ปูดำค่ะศาลาปูดำ เดี๋ยววัน งวดหน้าหวานจะมานี้ หวานจะมาปู่เติมจ้ะอันนี้ปู่เติมคือหวานปฏิบัติกับเขามาตลอดจ้ะ แต่วันนี้หวานขึ้นศาลาใหญ่เลยจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายจ้ะ ไปไหนมาไหนก็ให้เพื่อนเพื่อนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ได้บุญด้วยกันนะคะมาทำบุญส่งให้พ่อให้แม่ที่อยู่บนฟ้าจ้ะ พ่อกับแม่เพื่อนแม่หวานนะคะ พ่อกับแม่เพื่อนหวานก็เหมือนพ่อแม่ตัวเองเนาะมาทำให้เต็มๆเลยจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะคะ